ครับ
ปี
วันนี้เรามาย่างหนูครับนี่ เรารู้ครับรู้ครับสันดิ
นี่ครับ นี่ครับ
เฮ้ยเอาไปรูดเรียงไปรูดก่อนวะ
รู้แล้ว
ให้รู้ให้ FC ได้ดูหน่อยนี่เบาเด้อ นี่ครับ ก่อนย่างก็เอาใบนี่ครับใบกล้วยมาลนไฟก่อนครับนี่ จะห่อใบกล้วยย่างครับนี่ บรรยากาศบ้านๆครับ อ่ะ ทำให้ FC ได้ดูหน่อยนี่เบาเด้อ เด้อสนองกันได้เทเร่
พื้นเสมอ
พอดี
โอ้
เดินไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่
ដាក់ទៅមុតទៅមុតទេឃ្លុះហើយ
บะมวย
โอ้ โอ้จะมันซิ่งเนี่ยติเพราะมันราดน้ำพองหนูจะเฮ้ยเธอน้ำจิ้มยั่ว
เออ
ครับสูตรบ่าวไทยบ้านแบบนี้อาจจะเคลียร์ดักได้หมดเลย
สั่งสิ เรียนเจน
เพราะมาเจือนติดว่าเอานี่แต่บุตี
บะมวยด้วย
เออเอา
ขโมยตัวไม่มันดักเตาตัวเตาตัว
เราเตาเมียเตอร์ ยเตามุดะ
เดี๋ยวที่โกโก้หมดแต่บาน
เมียเตาเบกเตอ
นี่โอ้ยกอลวี
ใจจอว่านุ่มเตอรือหมดเอ้ย นี่ครับ วันนี้ย่างหนูครับวันนี้เออโยกเออดักนู่นเลยเออ โยโอ้ใช่ไหม
ด้วย
เออเจียว
ประมาณ400ตรงนี้
โยอันนี้ดักพาดเลยมวยเด็กอุ้ยชื่อแต่บัน
ได้ขาดนี่ชื่อใช่เหรอ
ลูกเลือเช่นวีชื่อกระเตอ
ตหมดเนาะตะกีบเนาะ
ที่กระเด้าเด็ก นี่เอ้ยชื่อถ้าเช่มดจะเอิ้นผู้จี้
นี่ เดี๋ยวนาก็จะนาตึก
FC ครับ
สุด
นี่ครับ มาชมเบาเดอะจะเล่าอะไรให้ฟังครับนี่
นี่เราย่างหนูเราย่างอย่างนี้
นี่ นี่
ถ้าเราเดินเราเดินยังไง
อ่ะ
ฮะ
ถ้าเรา
เอาทำท่าเดินให้ FC ด้วยนี่ปึ๊บทหารเก่าครับนี่ เดี๋ยวดูทหารเก่าเดินครับ
พระเยอะ
พระเยอะไหนพระรอดบ่
รอด
พระรอดหรือพระร่วง พระปิตาหรือเปล่า เดินไม่ค่อยตรงนี่
เออ
สงสัยพระปิตาครับ เดินไม่ค่อยตรงนี่ <laughs> ไหนทหารเก่าเดินให้ FC ดูนี่ไม่เดินไม่ค่อยตรงเลยเอ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> ได้สมาร์ทจอดเดิน
พอดีแผ่นดินไหวนะฮะ
ตรงนี้เติมมาเยอะเยอะหน่อยตรงนี้
อืม
นี่อะไร
ผู้พัน
ผู้พันเหรอ
เราจะมาพันนัน
นี่ครับสายผู้พันครับนี่ พันยาเส้น
มีไหมลูกกระเมียนอ่ะ
นี่รุ่นแรกเลย นี่ ต้นบุญนะ ที่รุ่นหนึ่งอะไร
รุ่นหนึ่ง
หลวงปู่สวง
หลวงปู่สวง
อย่าว่ารุ่นหนึ่งหลวงปู่สวงอีก
นี่มาดูพระครับนี่ พระรอด
หลวงปู่สวง
เก่าฐานเก่า
พระรอดแต่คนไม่รอด
หลวงปู่สวงรุ่นหนึ่งฮะเทวดาเดินดิน
เออ
คนตกน้ำ
<laughs> นี่ครับ สงสัยพระปิดตาครับเดินไม่ค่อยตรงครับมันมืด
หลวงปู่เมียน
พระปิดตาไว้
รับผลภูทวีฮะ
มีเยอะ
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 มีเยอะหรือมีเด้อ
มีเยอะ
อาจารย์มูลมาจุเต้กันแน่นุ่ม
เอายกเครื่องกัญชาได้จ้ะ
โอ้ ได้ใบอะไรจ้ะ
ไม่เลย
ใบมอน ใบมอนค่ะ
เก่า
ใบนั่นใบพลู
มันคลัง
ใส่ไปให้เวลอุด
เก่า มันจะเก่งธรรมดาเลยนี่
กินการนังเหรอ
เป๊ะเลย
บัดไปเลยเหรอเปลี่ยนปลาคอดิยับเอ้ยดิ
ไรเดือนนมดักโค
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเหรอจบไปเลยที่แร่
โอ้โหปิ้ง
ลังเฉยให้ไปเลย
จบจุดนี้ป่ะ ใจที่เราจบที่ใจ
ไปแล้ว
ครับเจริญ
ได้
นี่ครับ
จะบล็อกเลย
เลย 10,000
เตาสูง
อยู่ใน ไออยู่ในบัญชีอีก10,000
ย่า
ไป
วันนี้ขายข้าวครับนี่ ได้ข้าวหลาย
ข้าวเยอะครับ
ลูกบุญสูงมันอัดกรอบทุกจีเจี๊ยเหรอ
พระรอดเหรอ <laughs> พระรอดหรือพระร่วง
เยี่ยมมือ เยี่ยมมือนะ
ปลอนไร
ปล้ำนานเหรอ
บันเช่
รุ่นหนึ่งครับ
กำจูล
รุ่นหนึ่ง
ใช่กามโจตี
รุ่นมาตัว
ฟัน
รุ่นหนึ่ง
ฟันไม่เข้าฟันออกฟันเย็นเนาะ ฟันออกฟันเย็นด้วยนะ <laughs> แทงเข้ามันดิ
กองเทกี่อัดกรอบเจียนมากองปลอมนอัดกรอบเนี่ย
เลย
เนี่ยนะ
เฮ้ยช่วงตรังโดช่วงตรังตรังก็ได้ โอ้หนาวจัดครับบุรีรัมย์ปีนี้ ครับ
32
มี32ไหม15องศา
พิงไฟย่างหนูพิงไฟ
มันจะเยอะครั้งเลย มันเยอะเป็นน้ำ
เกินบัตรเลย เกินบัตรเลย
เฮ้ยจันมาเฮงเฮ้ย
โอ้
จันมาเฮงเฮ้ย นักเรียนมุนดิ้ง
นี่มาเจือนเอง
แม่เบา
บนเบิร์น
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โห หมดแล้วก็บอย มุกอัง โอ้ตัว
มุม
เราบีหลัง
ได้จับตะปีไว้ปรำพอง
รัวระบาลเลยบาด
ว่าตะกี้ช่วย
บาดชีไปเลย
จิงเมียนที่หน้าเวียสเรโน
เมียเต้
บ่เมียวเกลือน
ไปได้มาจากไหน
เฮ้ย
เล่มาแล้ว
ไปเลย โตเฮ้ย
โต้ห้อยโต้ห้อยโต้ห้อยโต้โต้เลือกตั้งเสร็จแล้วมีปัญหาท่านผู้ใหญ่พี่ชายผมบอกว่าเลือกตั้งเสร็จแล้วไม่มีปัญหา
<laughs> นี่มาโม FC ได้ฟังแบบนี้
สวัสดีครับ
เออไปเล่ครับไปเล่สี่แยก
บ้านผมอยู่ห้วยราชสมัยเมื่อก่อนผมเรียนโอ้โห
นี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆโอ้
หลักก็หลัก
เส้นเล็กมาแล้วเส้นเล็กอ๋อ
จนกระเดโม
โมให้ FC ได้ฟังก่อน
สวัสดีครับ ผมชื่อเปเล่อยู่เสียสูงเนิน
โอ้เส้นเล็ก
โอ้เส้นเล็ก
โอ้เส้นเล็กแรงยินับโอ้เส้นเล็ก
โอ้
<laughs>
ไกเรื่องเลยไอ้วัน
โอ้ เส้นเล็กมาจากไหนเจ้าเส้นเล็ก
สวัสดีครับเดินได้ครับ
โอ้นี่มาเลือกตั้งครับ นี่ครับ
เหล็ก ดูถูกเหรอ
<laughs>
บุญเลย ดาวิ่งจะได้เนาะ ไม่ไหวเลย เต็ง
ดิ้งตู้เจ้ารับวิ่งแต่เองบุ
ไปเลย
วันละ700-800เลย
ไหน
เศษเล็กอ่ะ
อ๋อ มันก็ทึบจนเสดโมทึบหรอ
จุลตะปีอยู่นะ
เอ๊ะมันจะช่วยเลยสนามทำไมฉลาด
เส้นเล็กแรงยินับเส้นเล็กอ๋อ
มุกเลย เลิกได้ยัง
เลิกแล้ว
อายุไม่ถึง
ยังไม่ถึงท่าทางกระเดะ
มือเปรย์ร้อยมั้ยเปรย์
สั่งแล้วเองก็ต้องไปเอา
เฮ้ยไม่ถึง
โอ้โห
เปรมันนี่
ปกสั่งก็เมื่อกี้เราบอกอ้อยอ่ะ
หนูได้หนูย่างตา ย่างหนูวันนี้
ลุงสวัสดีครับ
กินเลือดออกอยู่แต่
เรือ ป้าหายัง
มันจะได้เอาแต่กลลูก
นะ 700-800
กล โน่น้องโคตรโน่
ดีร้อยเพลิงลูกอ้อยนะ
เอออ่ะ จ่ายตังมา
ปีรวย แม่น้องดักเนี่ยเจ๊
ขายถูก
เด็กเพิ่มบางเลย
เส้นเล็ก
ไอ้เจ้
ถ้าการอื่นขายแพงจะเส้นเล็กขายถูก200อ่ะ
ใหญ่สักเตือนเตือนใหญ่
200อ๋อ เส้นเล็ก
บักเป็นโอ้ยของเราดอก
<laughs>
บูมบูม
โอ้ดำซิ่ง
วันนี้เรา
น้ำเปล่าเวรกูด
ย่างหนูกันเนาะ
ปากกายแก้ว
นี่อย่างหนูโชว์พระครับวันนี้พระรอด
ใช่เกมมันอยู่ตอนเช้า
แต่คนไม่รอด
โอ้เนี่ย ล้วงอะไรอ่ะรู้ไหม
อ่ะไหน
หลวงพี่สายครับเนี่ย
นี่ เปเล่ครับ
ใช่ไหมอ่ะหลวงพี่สายครับ ของเรา
นี่ครับบรรยากาศบ้านๆครับดิ
เริ่มจบเลย
ด่าอุ่นเลยไอ้เจ็บสวงเลยจะด่า
ป่านะป่าชวนบัตรพระ
นี่ ลำนี่เจ๊
โอ้น่า
โอ้ไปลี
โอ้เปเล่มาเอาพระเด้
จะภาพกินติ้งเนอะนี่
นี่
นี่ครับโอ้
โม
เงินเยอะครับเงินเยอะ ลูกเอ้ยโม่สระหมดเลยเนาะ
น่า
โอ้
อ้าว
นี่จากกินโยอะไร
เออขุดทมเหรอมันขุดทมเลย
อ่ะยังจุใจนะ
10 บาท เออเปเล่ช่วย10 บาท
ไปเล่10 บาท
10 บาททั้งวันครับเปเล่
โอ้ ญาติพี่น้องเราทำงานห้วยราชสนุกสนุก
วาง
ความจะนาบ
ความครับ
นี่
ชื่อชื่อเฮ้ย
โอ้ เลือกใจ
โอ้ยลืมตังค์
โอ้ไฟไหม้หนู โอ้ไอ้ไม่มุนในนั่นบ่อน เฉยเชื่อ
อบโอ่งเลย
เฉยเชื่อ
โอ้ย
เฉยเชื่อมันรถกันหนู
โอเค นะตังโมอยู่มั้งเนี่ยตัง
ให้ลุง
อยู่มั้งเนี่ยมาจัดการเอง
เฮีย เปเล่ เรื่อง40ขอให้บอกเปเล่
ไปเล่สี่แยกครับ
แยกเงิน
เป็นคนชอบ40
ขาใหญ่ข้างอะไรไอ้เกม
<laughs>
ขาเล็กข้างหนึ่ง
ใหญ่สี่แยกนะใหญ่ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งนะ
เอาไหม นี่ หลวงพ่อรอด
พระรอด พระรอดอีกแล้ว
เองรอดรอด นั่นคุณเลย โอ้โห ไม่มีของเองนะเรา ดังมีครบทั้งเป็นโก้นะ มาเดี๋ยวไปซื้อคนใหญ่
โอเค วันนี้สบายสบายเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ
กี่องศาแล้วจ้ะ15วันนี้
15 องศา
ฟาเรนไฮต์บ่รู้องศาเซลเซียส
อ๋อ
นะ
โม่สติเลย
นี่ เด็กเดินเด็กเดินงานครับนี่
เด็กเดินนะเด็กเดิน
เรื่อง40ขอให้บอกเปเล่
ติดเฮ้ยวันนี้ชอบพูดเจ๊อ่ะบ้าพูดเองเนาะ
โอเคโมไปสุดเจนเคยติดโอ้เปเล่สิแยกติด
มอเลย
มา
กินเหล้าไม่เมาอะ
ใส่ไป
เออเอา
พี่น้องกันอย่าเราบอกไว้กัน
เออเอา
เหมือนลูกไก่ทั้งเจ็ด
<laughs>
รู้เรื่องไม่ได้รู้เรื่อง ให้พี่น้องกันเลย
เออ โอ้เศษเหล็กอะไรกินนับเศษเหล็ก
สามทหารเสือ
ผมไม่ทานจะตีเลย
สามทหารเสือ
จมูกโรแล้วเพื่อสระ ยังนึกสะบัดเนาะ
Very good, very good. เฮ้ยเจสัน very good สัน very good.
ใส่วิจูล
<laughs> สิริสุขอ๋อ
สีสวัสดิ์ตาอันจะจับ ตาจะสุข ตาสุขตารา
โอ้ เสร็จเล็กบ้าทะเบียรีโมทอัพแล้วมันล็อกทะเบียจ้ะ
มันยากเลย
รถใช้งานเนาะ โอ้ยากจะนับเสริมแนบให้นี่
ประมูลรวยมาไงประมูลรวย
โอ้
มาเพชรเต้มาไงประมูลรวย
เงินลังครุงเธอกาพ้อง
ตูมเนิ่มตูมมันเด้ รุงตูม
<laughs>
เตะไทยมันไทยก็เกี่ยวมันอุ้ย
สเกิร์ตมอดมาบุรีรัมย์เนาะ เรากรุงเหรอ <laughs> กี่จำได้เอ้ย
สเกิลรูดมัน
<laughs> โอ้มาเรากรุงมเนี่ยติดครบชุดนอนเลย
เลือกตั้งรู้ ตัววิ่งเลย
ตั้งวัดใจติด
ตัวช่วยดุนแล
โอ้มันโนเต
คาดมาไงสันเนาะ
อยู่มัน มีเจริญมี
อย่าติ้วก็ได้มีนะครับอย่าติ้ว
ขโมยเอ้ย
นี่ไหน
โอ้ ปีใหม่เนอะวะ
เดินดันเลย
สวัสดีเด้อ
เจียมยาว
โจนมันเอ็มพีเต้เบิกมัดแต่ติ้งเองใจ
เต้อยู่มันเอ็มพีมั้ย
เต้มัน
ท่านเผยบ้านคุดทุ่มเหรอ
มันมาอ้อยน่ะมันดมมาแต่ตรัวบาท
เดี๋ยวมึงเอ็นอ๋อเอ็มมัน
หมายหน่อยมันมาอ้อยมาแต่รัวบาท
ท่านผู้ใหญ่ท่านแก่ว่า ผมว่า
เลือกตั้งโดยฉัน
ห้าม
โตสรามเฮ้ยนั่นติ้งเนาะ ไหน10 บาทไปเลยเอามา10 บาทเมื่อกี้
ตังเมื่อกี้มันห้าว
ตัวใจ
เนี่ยก็ซื้อเนี่ย
คืออยาก ตังเป้
ติงบาทสะทม ไปเลย10 บาทเลย
ตัง
ตังดูหน้าอุ้ย
ติ้งจากนอกติ้งจากฟ้าโอ้ยากเลย
มันได้เสียเป็นเงิน10 ล้านเอ๊ะตั้งเยอะแล้ววะไปเล่เย้
ไม่ใช่ธรรมดา
ไอ้
ไอ้ล็อกเก็บก็เอง
ครับแต่
ไอ้น้องเอ้ย ใช่ตัณหา ระบอง
ให้ลุงวัดเนาะ ขัด20มา
เอาลองไปเอาเอ้ยเล่นแมวโมกอ่ะ
เอาก็ไม่
บ้าแร่
โอ้เจ๊เฮ้ยดูเร็ว
ซื้อตามพี่บาทมั้ง
<laughs> โอ้ตีฟรี
เมียนที่บ้านไง
ไอ้เรื่องไอ้บ้านพี่เด้อ
หมบัตร
มันเมียน
ครบไวเตอร์
นี่
มองหน้า
ไม่มีแต่บัตร ATM
ฮะวันนี้เราจะเปิด
มองหน้า
กระเป๋าตังค์
นี่
คนใส่เพชร
โฟร์แมนนะฮะวันนี้
นี่ครับ
ทหารทั้งนั้นเนี่ย
โอ้
20ฮะ
มีแต่บัตร ATM
20ทั่วไทยครับ
โอ้20ฮะ
ชาวบ้านไอ้เขา
ระดับฟูแมนนะดูปาตักฟูแมนเนาะ
ชุดแล้ว ครบแล้ว
เลือกตั้งหรือยัง
ครบยังครบแล้ว
<laughs>
ไอ้ปรับเพเอบ่อยแต่เลือกตั้งเสร็จแล้ว
โอรถตู้ไปกลับนะฮะชลบุรีบุรีรัมย์สุรินทร์กรุงเทพนะฮะ เสียวินัทบุญสุขนะฮะ
โน่เสีย
บะเปเตเรื่องสราบะตาปะ
โอ้ยมาใจเลิก
ดิ้งอ้อยใบเสอะเลย
เอาฮอเลยมากล้ามานี่ที่
แม่เนาะ
โอ้มาเลือกตั้งหรือเอาเหย มือ
เจ้าเห็นแต่อย่างนี้นะฮะ
มันโยยพี่เฮ้ยดิ้งยักยอกไปนั่น
โทษอะไร
โทร3
โอ้
นี่
เจ๊เต็ม
ตัวสามอะไรอันนี้
อ๋ออันนี้โทรอะไร
ดูข้างหลังวะ
ตลอดชีพ
อันนี้ตลอดชีพเหรอ
ตลอดชีพ
อันนี้อะไร
รถตู้รถยนต์
อ๋อรถตู้รถยนต์
ท่านรถยนต์ปีรูปรถพ่วงเลย
โอ้เจ๊
ตลอดชีพ
สร้างติ้งมากละมุนนักเมียน
อ๋อ อันนี้ตลอดชีพในโทรสี่
ที่บ้าน
อยู่ในรถนู่น
อ๋อ
โอ้
ไหนโทรสี่ไปดูโทรสี่หน่อยฮะ
ไหนครับเศษเหล็กดูดิแรงไหมเศษเหล็กนี่
หนูมาแรงมาแรงชนเอาชนเอา
<laughs> เศษเหล็กแรงไหมเศษเหล็ก
โอ้
<laughs>
ว้า
นี่
ตัวเลือกตั้งเหรอรุยก็
มัดลึกเอาเฮ้ย
เฮ้ยเศษเหล็กไปเลือกตั้งเลยสับความเศษเหล็กไปเลือกตั้งอะ
เลือกตั้งครับเลือกตั้ง
ขับเศษเหล็กไปเลือกตั้ง
อยู่บ้านหลวงแล้วมันเลือกตั้งอะไรบ้านสูงเนินวะ
ประตูรีโมทอ๋อประตูรีโมทเปิดเองอยู่เลย
ต่อย
อันนี้ล็อกเกล็อกเก <laughs> โอ้ล็อกเศษเหล็ก
บัตรเทีย
เฮ้ยถอยเศษเหล็กมาแล้วรอหน่อย
ตาลบตาลบ
<laughs> เศษเหล็กไปแล้วเศษเหล็ก
มิวเฮ้ย มิวจะบัดเฮ้ย เนี่ยเรื่องหมูมือเตี้ยกรกสบารัวเอาเลยเฮ้ย
เยอะเตอร์รุกมาอยู่ที่จะน้ำ
โอ้เจี๊ยเมนเลย ไปดำเด็กรอบดำปรัวนู่นเจี๊ยครั้ง
เจี๊ย กรกโอ้ยมูเจี๊ย
ก็อุบไอเตอร์ดิ ดูเลย
ดูไหมติดรับผมอยู่ถึง
วีอาร์หนูกรุ๊ปวีอาร์เฮ้ย
นี่วะ
ใส่ชาร์จเนาะ ใส่ชาร์จ เสียบมันโจล
ใส่ชาร์จลองเมียนไป
อันนี้เสียบมันโจลเหรอ เดี๋ยวใส่ชาร์จไหนดิ บ้านโอ้ยหนู
บ้าได้คิด
หา อะไร
ร้องไห้หลังบ้าน
ใครบอก ลือสเลสเลเต้
นี่เธอได้เลือกโด นี่ลูก โดเอ้ย ไอ้เจ้าเปียตะคัน
ด่าด้วยเยอะ
ตัดสายไปยัง ไม่มาหาเลย
น้ำดื่มมี ฮะ
ทำเครื่อง
เรืออ่อนนู่ เวียด บ่อตู้แช่ตู้เย็นมาเท่าไหร่
เตอเลตีพงโมเลตีพงจะไงลัง
ที่พงน่ะข้าเนี่ยเก่งอุ้ยแต่อุ้ย
ยังก็ปุ๊บเรื่องหมู แต่ใจหมดเนี่ย เนี่ยขยะแล้วโค้ง มาหมดปวด ยังมีตึก ยังมีตึงเฮ้ย
ไส้หมูก็มีซื้อมาเนี่ย
ส่งเมียมาเมื่อกี้ ก็เลย
มี เมียด้วยเหรอ
โอ้ถ้าจะเซ็ตเล็กหมดแต่
เล็กตกไหน
คือเราพวกเรา จับมันเร็วนะเจ้าเนี่ยเลยอ่ะเพลง อะไรไม่เราพวกบ้าเลยมันจะได้เรา
ครับ